รู้เห็นเป็นบุญ
ผมไม่ได้เล่นดนตรีไทยมานานไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับวันนี้โชคดีมากเลยได้มาเล่นกับวงของที่บ้านน้องนโม ทำไมน้องนโมถึงได้ชอบเล่นดนตรีไทยครับ
เพราะว่าน้องจะอนุรักษ์ดนตรีไทยครับ
อืมแล้วใครเป็นคนสอนให้น้องเล่นดนตรีไทยเนี่ย
ป๊าป๊าครับ
ชอบอะไรในดนตรีไทยครับ
เสียงมันเพราะครับแล้วก็เราก็เป็นชาวไทยครับ
อืมวันนี้เราจะมาเล่นดนตรีกันเหรอครับวันนี้เรามาทำอะไรนี่วันนี้
วันนี้ภารกิจของเราก็คือไปไหว้พระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ
อืมในช่วง
ในช่วงบุญนำพากับน้องนโมครับ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดธาตุน้อยอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ
วันนี้น้องนโมจะพาพวกเราไปเที่ยวไหนกันครับ
น้องนโมจะพาไปไหว้พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ
พร้อมกันแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
โอ้เจดีย์สวยเลยนะครับมันอยู่ใกล้แล้วสูงใหญ่มากเลยนี่น้องๆจะพาลุงอ๋อไปไหนครับนี่
น้องจะพาลุงออกไปกราบสรีระสังขารของพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ
ท่านอยู่ในนี้เหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยครับ เนี่ยครับลุงอ๋อพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็อยู่ในโรงแก้วนี้แหละครับ
อ๋อครับมาเดี๋ยวเรากราบพ่อท่านคล้ายกันนะ
ครับ
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมีความเมตตาสูงมากต่อคนนครหรือแม้กระทั่งคนที่ได้มากราบไหว้บูชาท่านค่ะ
ที่คนเรียกท่านว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์มันก็หมายถึงการที่ท่านมีวาจาเนี่ยถ้าพูดอะไรก็เป็นจริงพูดคำไหนเป็นคำนั้น
ยึดถือคำสั่งสอนของพ่อท่านไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีจนปัจจุบันนี้
ลุงเหรอครับ
ครับ
บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เราทำอะไรกันดีอะครับ
เอาไม่เห็นจะยากเลยน้องเย็นก็นอนดิเออ ไม่ได้ เอานอนหาอะไรทำกันดีกว่า
อืมนั่งสมาธิกันดีไหมครับ
โอเคกี่นาทีดี
เออสัก
สิบห้านาทีโอเคอ่ะพร้อมไหม อ่ะพร้อมนะครับหนูนั่งนึกพุทโธไปนะ
เนี่ยครับหมอนี่ก็คือพระนอนนะครับ
โอ้สวยมากเลยครับน้องนโม
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยไหมครับ
ไปไปดูใกล้ๆเลยเนาะ
ครับ
ก่อนจะกลับเดี๋ยวเราไปรับน้ำมนต์จากพ่อท่านคล้ายกันดีกว่า เดี๋ยวลุงอ๋อเปิดให้ น้ำมนต์เย็นเลยอ้าผมเห็นน้องนโม ลุงอ๋อเคยได้ยินชื่อพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์มาตลอดวันนี้ประทับใจในคุณูปการของท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากต้องขอบคุณน้องนโมมากเลยนะครับที่พาพวกเราชาวบูรณพุทธไปกราบในครั้งนี้
น้องก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้กำลังใจน้องก็สามารถกดไลค์กดแชร์ในช่วงบุญนำพากับน้องนโมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่านคอมเมนต์ที่พี่ๆเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้
คลิปหน้าจะไปที่ไหนนั้น
รอติดตามชมช่วงบุญนำพากับน้องนโมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รู้เห็นเป็นบุญ
เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณอ๋อณัฐนาหลงบางพลีเป็นตัวแทนมูลนิธิบูรณพุทธและคุณธีรวีคงพันธ์และครอบครัวได้ทำพิธีน้อมถวายพระพุทธรูปจำนวนสิบห้าองค์แด่คณะพระธรรมจาริกณวัดศรีโสดาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยพระพุทธรูปทั้งหมดนี้นะครับก็จะนำไปประดิษฐานเป็นองค์ประธานให้กับวัดที่อยู่บนดอยสูงที่ขาดแคลนพระประธานซึ่งในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเทพโกศลสังวานพรหมวันโนมาเป็นองค์ประธานในการรับถวาย
หลวงพ่อลงไปหน้าศาลาเห็นพระพุทธรูปเรียงแถวกันสวยสดงดงามอันนี้หลวงพ่อปลาบปลื้มปิติยินดีมากก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลนั้นยิ่งใหญ่มหาศาลเลยพี่น้องชาวเขาก็จะคงดีใจมากเพราะเขาต้องการพระพุทธรูปมาก
การที่จะเอาไปประดิษฐานในแต่ละที่นั้นเราก็พิจารณาปัจจัยหลายๆอย่างอันดับแรกเลยหนึ่งก็คือความศรัทธาของคนในที่นั่นสองสถานที่ที่เหมาะสมและสามก็คือพื้นที่แห่งนั้นมีพระที่สามารถเผยแผ่ธรรมนำชาวบ้านปฏิบัติธรรม รักษาศีลเจริญจิตภาวนาเนี่ยจึงนำเอาพระประธานไปประดิษฐานในที่แห่งนั้น พระพุทธรูปทุกๆองค์ที่เราเอาไปจึงเป็นพระที่มีคุณค่าต่อจิตใจของพี่น้องบนดอยเป็นอย่างยิ่ง ถ้าทุกท่านอยากจะร่วมบุญกับคณะพระธรรมจาริกในการสร้างวัดบนดอยให้กับพี่น้องชาวเขา การเผยแผ่พุทธศาสนากิจกรรมต่างๆของคณะพระธรรมจาริกก็สามารถร่วมบุญร่วมกุศลได้ที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พ่อขอบุญกุศลเนี่ยได้เป็นบาทเดชะเป็นปรวะปัจจัยขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นขวัญยืนสืบต่อพระพุทธศาสนาตลอดไปชั่วกาลนาน
เมื่อเราไปเจอหนอนตัวหนึ่งที่มดกำลังที่จะกินอยู่เนี้ยซึ่งหนอนตัวนั้นน่ะมันดิ้นรนแบบทุรนทุรายมากถ้าเราช่วยแบบนี้เราจะได้บุญหรือว่าขัดทางความอยากที่เขาจะกินแล้วเราจะเป็นบาปไหม
ตอนที่คิดว่า จะเป็นบาปไหมเนี่ยใจกังวลแล้วล่ะไม่สบายละ อืมทุกข์เกิดขึ้นความไม่สบายใจเกิดขึ้นการที่เราช่วยชีวิตหนอนเนี่ยเป็นกุศลแน่นอนเป็นความดีช่วยชีวิตสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ประการหนึ่งประการที่สองการที่เราเนี่ยห้ามเวรที่มดจะกระทำกับหนอนเนี่ยย่อมเป็นความดีประการที่สองแล้วทำความดีถึงสองประการด้วยกันเนี่ยย่อมเป็นความดีเลิศเป็นยอดแห่งความดีได้ทำความดีพร้อมกันถึงสองครั้งด้วยกันฉะไหนเล่าเราจะไปกังวลว่าเราจะได้บาปไหมถ้าคิดในแบบนี้คิดในแง่นี้ความสุขใจความชื่นใจย่อมมาเกิดขึ้นขอเจริญพร
พยายามฝึกตัวเองทุกวันทุกวันนะ ตั้งแต่ตื่น ฝึก อยู่ในศีลในธรรมไปเรื่อยๆ จนถึงนอนหลับ วันหนึ่งวันหนึ่งนะ เราจะไม่บ่นเลยว่าไม่มีเวลาภาวนา เราภาวนาแทบทั้งวันเลย มีงานวิจัยอันหนึ่งนะ นานมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวเลขนี้ข้อมูลนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว บอกวันหนึ่งวันหนึ่งนะคนที่บอกว่าทำงานวันละแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรเนี่ย ทำงานจริงๆนะที่ใช้สมองจริงๆสี่ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้น เวลาที่เหลือเอาไว้ฟุ้งซ่าน ไม่ได้ทำงานหรอก งั้นสมมติตั้งแต่เราตื่นจนเราหลับเนี่ย กี่ชั่วโมงสมมติเราหลับ แปดชั่วโมง มีเวลาที่ตื่นอยู่เท่าไหร่ สิบหกใช่ไหม สิบหกชั่วโมง สิบหกชั่วโมงเนี่ยเอาไว้ทำงานจริงๆสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครึ่งเหลือเท่าไหร่ ตรงนั้นแหละเอาไปภาวนาได้ สิบกว่าชั่วโมงนะ สิบกว่าชั่วโมง เราจะไม่พูดเราไม่มีเวลาภาวนา แล้วเราจะไม่บ่นนะว่า นี่ทำไม คนนั้นเขาภาวนาเร็วเราภาวนาตั้งหลายปี สู้เขาไม่ได้ ภาวนาหลายปี วันหนึ่งทำตอนก่อนนอนครึ่งชั่วโมงอะไรนะเวลาที่เหลือไว้หลง ในขณะที่คนหนึ่งภาวนาวันหนึ่งทั้งสิบกว่าชั่วโมง มีไปสู้กันได้ไง ไม่ต้องไปอิจฉาใครเลยนะใครเขาเร็วนะ คนที่เขาภาวนาได้เร็วนะด้วยเหตุผลสองอย่าง หนึ่งเขาเคยทำมาแล้ว คล้ายๆ น้ำมันจะเต็ม แจกันนะใส่น้ำลงไปมันจะเต็มอยู่แล้วเติมนิดหน่อยก็เต็มนะ เกิดคนซึ่งมันไม่เคยฝึกนะ ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งเลย ต้องสะสม งั้นให้บุญเก่า ปุเพกตาปุญญาตามีบุญเก่าอยู่ ช่วยให้เราภาวนาได้เร็ว อีกอันหนึ่งคือกรรมใหม่ของเราเนี่ย ภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่ง ภาวนาถูกหรือผิด นี่ตัวแรกเลย อันที่สองถ้าภาวนาถูกภาวนาแค่ไหน ภาวนานิดๆหน่อยๆจะไม่ได้ผลอะไรนักหนา วันหนึ่งตามใจกิเลสสิบห้าชั่วโมงนะภาวนาครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่ได้อะไรหรอก แต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลย เรียกว่าทำพอเป็นนิสัย ผ่านพระพุทธเจ้าไปอีกหลายๆองค์เลยก็อินทรีย์แก่กล้ากว่านี้ ก็ภาวนาง่ายขึ้นง่ายขึ้น เพราะงั้นตั้งใจสมัยนะวางใจสมัย ว่าเราจะภาวนา ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ตอนไหนที่ไม่ต้องใช้ความคิดในการทำงาน ไม่ต้องคิดนะ ตอนนั้นภาวนาไว้ อยู่กับเครื่องอยู่ของเราไป
ช่วงสะพานบุญวันนี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระไตรปิฎกน้อมถวายแด่วัดป่าภูเรืออำเภอภูเรือจังหวัดเลย ที่พักสงฆ์ดอยกลอเดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก สำนักปฏิบัติธรรมแพร่แสงธรรมวังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ และต่อไปก็เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากทั้งกลางวันและกลางคืนหลับอยู่ตื่นอยู่ก็ได้บุญนั่นก็คือการเจาะน้ำบาดาลนั่นเองครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการเจาะน้ำบาดาลน้อมถวายแด่วัดป่ากุศลทโรอำเภอภูเรือจังหวัดเลย สุดท้ายนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้แล้วก็มีส่วนในบุญนี้อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับสาธุ
รู้เห็นเป็นบุญ